สวัสดีครับ ผมขวัญ Gazzy 4x4 นะครับ วันนี้เราจะมาชมกันนะครับว่าสำหรับท่านที่มีรถเก่า แล้วไม่อยากซื้อคันใหม่ จะเอารถคันเก่าเนี่ยมาตกแต่งยังไงได้บ้างนะครับ สำหรับวันนี้เราจะให้ดูมี 2 คันนะครับ ซึ่งเป็นรถที่มี generation ใกล้เคียงกันก็คือ Mitsubishi Triton และ Mitsubishi Pajero ซึ่งทั้ง 2 คันเนี่ยทำการตกแต่งใหม่ทั้งหมดโดยการยก 6 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูทีละคัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคัน Triton ก่อน นะครับ คันนี้ติดตั้งชุดยก 6 นิ้วจากยูนิคอนนะครับ โช้คด้านหน้าจะเป็น Profender Subtank Mono 2.0 สปริงจะเป็นของ Iron Man นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโช้ค Subtank Mono 2.0 ของ Profender เหมือนกัน ใส่ชุดยกเข้าไปเปลี่ยนโช้คเข้าไปนะครับ ซึ่งขนาดล้อยางเองต้องเพิ่มแน่นอนนะครับรถสูงขึ้นต้องให้ล้อโตขึ้นนะครับ คันนี้ใช้ล้อเป็นลายเบลเล่นะครับ แล้วก็ยางเป็นของคอสวินนะครับ315756 ซึ่งถ้าเทียบเป็นหน่วยนิ้วก็อยู่ประมาณ 35 นิ้วนะครับ ส่วนรอบคันนะครับก็จะมีเพิ่มเติมเป็นตัว snorkel จาก Iron Man นะครับ มีคิ้วล้อนะครับขนาด 9 นิ้วตกแต่งเพิ่มเข้าไป กันชนหน้าของ KTC นะครับ winch เป็นแบบสลิงจาก Top Speed นะครับ เป็นขนาด 12,000 ปอนด์ซึ่งมีแรงดึงประมาณ 5.4 ตันนะครับ ด้านหลังเองก็จะมีกันชนหลังมี roll bar นะครับ มี rack หลังคาเพิ่มเติม เครื่องยนต์เนี่ยได้รับการทำการ remap เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้ง oil เกียร์เพื่อระบายความร้อนของน้ำมันเกียร์เพิ่มขึ้นเพราะว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ จะเห็นว่าสูงขึ้นถามว่าขับเป็นไงบ้าง เรียกว่าขับได้เหมือนกับรถเดิมๆ ซึ่งจะนิ่มนวลกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าได้รับการปรับแต่งโช้คนะครับ เอาเพิ่มเติมนิดนึงเรามีเพิ่มกันสะบัดด้วยนะครับนี่ครับโช้คกันสะบัดจากทางยูนิคอนนะครับ โช้คเราติดตั้งเข้าไปมีการปรับค่าเพิ่มเติมนะครับจากค่า standard โรงงานจากผู้ผลิตนิดนึงเพราะว่ารถมีล้อขนาดใหญ่ขึ้นนะครับต้องการความแน่นที่มากขึ้นของช่วงล่างนะครับก็มีการปรับรีวาวเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นการตกแต่งที่เรียกว่าเกือบเหมือนกัน 100% นะครับคันนี้ Mitsubishi Pajero Sport นะครับช่วงล่างเหมือนกันนะครับติดตั้งชุดยกยูนิคอนเข้าไปเหมือนกัน โช้คด้านหน้าคันนี้จะเป็น mono 2.0 ไม่มี sub tank นะครับสปริงใช้ของ Iron Man โช้คหลังก็จะใช้เป็น sub tank ของ Profender เช่นเดียวกัน นะครับ กันชนหน้าก็จะเป็น KTC พร้อม วินซ์ top speed 12,000 ปอนด์เหมือนกัน LED หน้าจากค่าย Option นะครับ snorkel จากค่าย Iron Man เหมือนกันมีคิ้วล้อตัวนี้จะเป็น 6 นิ้วนะครับจะเล็กกว่าคันไททันนิดนึง ด้วยช่วงล่างที่มันไม่เหมือนกันระหว่างรถ PPV กับรถกระบะนะครับด้านหลังของ Pajero Sport เองก็เลยจะต้องเป็นสปริงจากโรงงานแต่เราทำการ ยกปรับจะมีตัว drop สปริงลงมาเพิ่มเติมความสูงของช่วงล่างหลังซึ่งสปริงเองก็จะเป็นของ Iron Man เครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งเหมือนกันก็คือมีการ remap ใหม่โช้คก็เหมือนกันมีการ revalve เพิ่มเติมจากค่า standard โรงงานเหมือนกันนะครับสองคันนี้ สามารถเที่ยวได้อุทยานได้ขับใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ นะครับมีความนุ่มนวลที่เพิ่มขึ้นรถเราอายุมากขึ้นโช้คเดิมที่ติดรถมามันก็อาจจะมีการเสื่อมสภาพไปเราได้ทำการปรับเปลี่ยนโช้คใหม่ในขณะที่เราใส่ชุดยกเพิ่มความสูงเข้าไปมันก็ทำให้การขับขี่ที่ดีขึ้น เรื่องหนึ่งคันนี้เหมือนกันกับคันไททันก็คือได้รับการติดตั้ง oil เกียร์เหมือนกันนะครับเพราะว่าล้อใหญ่ขึ้นเนี่ยอุณหภูมิน้ำมันเกียร์อุณหภูมิความร้อนในเกียร์พวกนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้เอามาให้ดู2คันเพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะแต่งรถในแนวออฟโรดนะครับยังไงเราขอฝากไว้ด้วยนะครับอยากติดตามผลงานจากทาง Gazzy 4x4 ติดตามได้จากทางเพจ Facebook นะครับจากทางช่อง YouTube Gazzy 4x4 สุราษฎร์ธานียังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและติดตามเรามาโดยตลอดขอบคุณมากครับ